สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง M trial นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Gta San Andreas มือถือเดิมเลยนะครับผม mod ในคลิปนี้นะครับผมซึ่งเป็น mod ที่เหมือนกับในชีวิตจริงของเรามากๆเลยนะ เพราะว่ามันเพิ่มปั๊มน้ำมันเข้ามานั่นเองนะครับผมซึ่งปั๊มน้ำมันนี้ไม่ใช่ปั๊มน้ำมันธรรมดานะครับผมเพราะว่าเราสามารถเข้าไปใช้บริการภายในปั๊มได้นั่นเองนะก็คือเราสามารถนำรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปเติมน้ำมันได้นะครับผมแล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะอ่าก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมีรถก่อนนะครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์ซื้อนะผมแล้วก็มีแต่รถเก่าๆนะ <laughs> อ่ารถเก่าๆก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ นี่ หลังจากที่เราขึ้นรถมาแล้วนะครับผมมันก็จะมีเกจน้ำมันขึ้นมาโชว์เรานะ มันจะเขียนว่าแก๊สโซลีนหรืออ่านว่าแก๊สโซไลน์นะครับผมนี่ก็ประมาณนี้เลยนะตรงด้านล่างนะครับผมตัวหนังสือสีแดงนะ ซึ่งรถนะครับผมมันก็จะน้ำมันเต็มอยู่ที่ ห้าพัน นะครับผมเราขี่ไปเรื่อยมันก็จะยุบไปเรื่อยๆเลยนะเห็นป่ะนี่ป่ะขี่ไปเรื่อยๆมันก็จะยุบไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งมันเหมือนในชีวิตจริงของเรามากๆเลยนะแล้วถ้ามันหมดศูนย์นะครับผมเราก็จะไม่สามารถขับรถคันนั้นได้นั่นเองนะเพราะว่าน้ำมันมันหมดนะครับผมเราจึงต้องไปเติมน้ำมันนะก็ต้องระวังกันด้วยนะครับผม <laughs> อย่าปล่อยให้มันหมดศูนย์นะอ่าเดี๋ยวเราไปใช้บริการปั๊มน้ำมันกันดีกว่านะผมแต่ก่อนที่เราจะไปใช้เราต้องเผาผลาญน้ำมันก่อนนะ <laughs> เพราะว่าเติมไม่ได้นะผมน้ำมันเต็มถังอ่าเราก็ขี่เผาผลาญน้ำมันมาก่อนนะผม นี่ชนแหลก <laughs> โอเคครับผมรถเก่าๆไม่มีใครกล้าไม่ชนชนก็แบบว่าไม่เสียดายอะไรอยู่แล้วนะผม <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์ซื้อนะต้องขับรถเก่าๆนะครับผมอ่าน้ำมันผมก็อยู่ที่ สามพันแปดร้อย แล้วนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปปั๊มน้ำมันกันดีกว่านะแล้วท่านผู้ชมก็ไม่ต้องกลัวนะครับผมว่าจะหาปั๊มน้ำมันไม่เจอนะเพราะว่ามอดตัวนี้มันมีบอกในแผนที่นะครับผมว่าปั๊มน้ำมันมันอยู่ตรงไหนนะอ่ามันก็จะเป็นรูปรถประมาณนี้เลยนะผมตรงที่ผม mark ไว้นะเดี๋ยวแบบละเอียดผมจะสอนอยู่ที่ท้ายคลิปนะครับผมอ่าตอนนี้ผมก็ได้ mark ไว้แล้วนะงั้นเดี๋ยวเราก็ขับไปปั๊มน้ำมันกันเลยดีกว่านะเพื่อเติมน้ำมันนั่นเองเดี๋ยวน้ำมันหมดเราจะไม่สามารถขี่รถได้นะครับผมต้องไปเติมน้ำมันก่อนนะซึ่งมันก็ไม่ได้หมดยากนะครับผมนะมันก็เอ้ยมันไม่ได้หมดง่ายนะ <laughs> ทำไมพูดกลับไปกลับมาเนี่ยมันก็ไม่ได้หมดอ่าไม่ได้หมดง่ายนะครับผมเออมันหมดยากอยู่นะเห็นป่ะผมขี่มาพักหนึ่งก็ยุบแค่ยุบไป สองพัน เองนะผมนะเหลือ สามพัน นะอ่าเดี๋ยวไปปั๊มน้ำมันกันดีกว่านะครับผมชนตำรวจอีกแล้ว โอเคครับไม่เป็นไร ผมไม่ได้ตั้งใจนะ อ่า ถึงน้ำมันถึงปั๊มน้ำมันแล้วนะครับผม เฮ้ยพี่ตัดหน้า โอ้ยเกือบแล้ว อ่า ถ้าท่านผู้ชมสังเกตดูด้านล่างของผมนะครับผมตอนนี้น้ำมันของผมอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับผมหลังจากที่เราวิ่งผ่านจุดสีแดง มันก็จะน้ำมันของเราก็จะเติมแล้วนะครับผมเดี๋ยวถอยหนีตำรวจก่อนเดี๋ยวมันเปิดประตูผม ยังไงผมว่าแล้ว อ่างั้นเดี๋ยวเราลองผ่านจุดสีแดงกันดีกว่านะผมว่าน้ำมันเราจะเติมหรือเปล่านะเฮ้ยพี่อย่าเปิดประตูผม นี่ไงเติมแล้ว นะฮะน้ำมันเราเติมแล้วนะผม แล้วผมก็โดนจับแล้ว <laughs> อ่าเดี๋ยวเราลองไปวนกันดูอีกรอบเนาะ อ่า อ่าเท่าที่ผมเล่นมานะครับผมนะเหมือนว่าจะต้องให้เกณฑ์น้ำมันอยู่ประมาณ สามพัน นะครับผมถ้าอยู่อยู่ในหลัก สี่พัน เราจะไม่สามารถเติมได้นะเพราะว่ามันยังเต็มถังอยู่นะครับผม นี่แบบตอนนี้อยู่ สี่พัน นะก็คือเติมไม่ได้นะครับผมต้องไปเผาผลาญให้ ต่ำกว่า สามพัน นั่นเองนะครับผมไม่ใช่ต่ำกว่า สามพัน ดิให้อยู่ในหลัก สามพันเก้าร้อย ตั้งแต่ สามพันเก้าร้อย ลงไปนะครับผมนะถึงจะสามารถเติมได้นะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะนี่ครับ
Okay.
สามพันเก้าร้อย เติมเลยบึ้งเห็นป่ะ ห้าพัน แล้วแล้วก็ยุบมานะครับผมมันก็จะยุบไปเรื่อยเพราะว่าเราติดเครื่องยนต์นั่นเองนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม เหมือนกับชีวิตจริงของเรามากๆเลยนะ รถผมเนี่ยมันเก่าอย่างนี้ เอาสำหรับใครที่ชอบมอดนี้งั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีการลงมอดกันเลยดีกว่านะครับผมไปครับผมเอาละฮะสำหรับวิธีการลงมอดนะครับผมแอปที่เราต้องใช้ก็มีด้วยกันสามตัวนี้เท่านั้นเองนะถือว่าใช้น้อยมากๆเลยนะครับผมอันแรกอันนี้ก็จะเป็นไฟล์ส่วนตัวนะครับผม ก็เอาไว้ย้ายไฟล์นะครับผมบางเครื่องมันก็อาจจะเขียนว่าตัวจัดการไฟล์นะเอออันนี้ก็คือมากับตัวเครื่องของเรานะครับผม แล้วก็ แอปที่สองก็จะเป็นแอปแตกไฟล์นะครับผมเป็นแอปอะไรก็ได้ที่สามารถแตกไฟล์ได้นะหรือใครใช้แบบผมก็สามารถดาวน์โหลดที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวเกมนะครับผมอันนี้ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะถ้าไม่มีตัวเกมจะไม่สามารถลง mod ได้นะครับผมก็ไปลงตัวเกมกันมาก่อนนะ อ่าแอปที่เราต้องใช้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสามตัวด้วยกันนะ อ่างั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมให้ท่านผู้ชมกดลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะท่านผู้ชมก็จะไปเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับผม ให้เลื่อนหาแล้วก็กดคำว่า start download นะครับผมมันก็จะดาวน์โหลดให้เราอัตโนมัติเลยนะอ่ากดคำว่า start download ไปเลยนะครับผม เมื่อกด start download มาแล้วนะให้เราเข้าไปที่ไฟล์ส่วนตัวนะครับผมที่จะเก็บภายในแล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดเลยนะ อ่าให้ท่านผู้ชมตรวจเช็คดูนะครับผมเพราะว่าอาจจะมีลิงก์อย่างอื่นเด้งมาทำให้โหลดผิดนะครับผมก็ให้ตรวจเช็คกันแบบนี้แล้วกันนะก็ดูชื่อจากของผมนะครับผมแล้วก็ขนาดเท่านี้เลยนะป่ะ อ่าเมื่อดาวน์โหลดได้ไฟล์มาแบบนี้แล้วนะครับผมให้เราปิดไฟล์ส่วนตัวไปก่อนแล้วให้เราเข้าไปที่แอปแตกไฟล์เลยนะครับผม แอปแตกไฟล์เราก็ไปที่ดาวน์โหลดเลยนะ ดาวน์โหลดนะครับผม ดาวน์โหลดก็เข้าไปเลยปุ๊บเราก็เจอไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานั่นเองนะและให้เรากดค้างไว้นะครับผมปุ๊บ แล้วก็กดอันแรกเลยนะครับผมเพื่อทำการแตกไฟล์นั่นเองนะเมื่อแตกไฟล์เสร็จแล้วเราก็ปิดแอปแตกไฟล์ไปเลยนะครับผมและให้เราเข้าไปที่ไฟล์ส่วนตัวอีกหนึ่งรอบนะครับผม เหมือนเดิมเลยนะ นี่ดาวน์โหลดเลยครับผม อ่าเราก็จะได้โฟลเดอร์นี้เพิ่มเข้ามานะครับผมให้เราเปิดเข้าไปดูเลย อ่าก็เราจะได้ไฟล์มาอยู่ด้วยกันสามตัวนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโน้ตที่คนเขียน mod ทิ้งไว้นะครับผม อ่าเปิดเข้าไปดูนิดนึงนะครับผม Create by HAF นะครับผมก็ไปติดตามกันได้นะครับผมเขาก็ทิ้งช่องทางไว้ให้นะ อ่าแล้วเราก็มาดูวิธีการติดตั้งของเราต่อดีกว่านะครับผมให้เรากดค้างไฟล์สองตัวนี้นะครับผมนี่ ป่ะชื่ออย่างนี้เลยนะครับผมไฟล์สองตัวนี้นะแล้วเราก็กดคัดลอกเลยนะ คัดลอกปุ๊บ แล้วก็กดย้อนกลับนะครับผมกดตรงสามเหลี่ยมด้านบนนะย้อนกลับ อ่าย้อนไปจนถึงหน้าโฟลเดอร์ใหญ่หน้านี้เลยนะครับผมแล้วให้เราเข้าไปที่ Android Data แล้วก็ com rockstar เลยนะครับผม อ่า com rockstar กดเข้าไปเลยปุ๊บ เมื่อมันมาอยู่หน้านี้แล้วนะให้เรากดคัดลอกมาที่นี่เลยนะครับผมปุ๊บอ่าอันนี้ก็คือมันซ้ำกับของผมนะเพราะว่าผมได้ลงไปแล้วนั่นเองนะครับผม อ่าถ้าแบบว่าใครที่ลงครั้งแรกมันก็จะวางไปอัตโนมัติเลยนะครับผมมันก็จะไม่ขึ้นคำถามมาแบบนี้นะแต่ว่าอันนี้ผมลงไปแล้วไงมันเลยขึ้นแบบว่าถามว่าต้องการที่จะแทนที่หรือเปล่านะ อ่าเมื่อคัดลอกมาวางหน้านี้เสร็จแล้วนะครับผมถือว่าเป็นการลง mod เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับวิธีการใช้งาน mod นี้นะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะก็ไปหา รถก่อนเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับผมไม่ว่าใครจะเสกมาแบบผมก็ได้นะ ผมก็จะขอเสกแล้วกันนะผมนะง่ายดี <laughs> อ่ารถคันนี้เลยครับผมแล้วก็กดขึ้นรถไปเลยปุ๊บ อ่ะ ปุ๊บเมื่อขึ้นรถแล้วนะครับผมนี่เรากดเหยียบคันเร่งหนึ่งครั้งนะครับผมมันก็จะมีอ่าคำว่าแก๊สโซลีนหรือว่าแก๊สโซไลน์นี้ขึ้นมาให้เราดู อ่าขีดน้ำมันนะผมนะหรือว่ายังไงสเกลน้ำมันนะครับผมเออ ให้ดูตรงนี้นะครับผมอย่าปล่อยให้มันตกศูนย์นะเพราะว่าตกศูนย์แล้วเราก็จะไม่สามารถใช้รถคันนี้ได้อีกเลยนะครับผม แล้วก็ปั๊มน้ำมันนะครับผมให้เราเปิดแผนที่เข้ามาเลยนะเปิดแผนที่ขึ้นมาปุ๊บ แผนที่อ่ามันจะอยู่ตรงนี้นะครับผม เฮ้ยเฮ้ยป่ะเป็นรูปรถนะครับผมรูปรถสีฟ้านะถ้าเราจะมาเติมน้ำมันเราก็กด mark ไว้เลยนะครับผม แล้วเราก็ขี่ไปที่ปั๊มเลยนะ อ่าเดี๋ยวไปผมพาไปที่ปั๊มนะครับผม ไปดูวิธีการเติมน้ำมันนะ อ่าน้ำมันของเรานะครับผมต้องอยู่ประมาณ อ่าจะเติมจะเข้าปั๊มเติมได้ต้อง สามพันเก้าร้อย นะครับผมถึงจะเติมได้นะ ถ้าอยู่ในระดับ สี่พัน ไม่สามารถเติมได้นะครับผมเพราะว่าน้ำมันมันเต็มถังอยู่นั่นเอง อ่าเดี๋ยวเราไปดูอันนี้ก็ไปดูที่ปั๊มกันเลยนะครับผม ช่วงนี้รู้สึกชนบ่อยนะครับผม <laughs> อ่าใกล้ถึงแล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยว <laughs> จะถึงอยู่แล้วยังจะชนอยู่อีกนะ <laughs> โอเคครับผม อ่าเห็นปะเราจะเห็นจุดสีแดงๆนะครับผมแล้วก็กด ขับเหยียบทับไปเลยปุ๊บเห็นป่ะมันก็จะเติมน้ำมันให้เราอัตโนมัติเลยนะครับผมดูตรงสเกลตรงนี้นะ อ่า อ่ามันก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับวิธีการใช้งานมอดตัวนี้นะงั้นคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ